นายทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนำทีมเจ้าหน้าที่บินไปที่อินโดนีเซียนะคะเพื่อเตรียมไปรับตัวแป้งนาโหนดตอนนี้ทางอินโดนีเซียยืนยันว่ายังไม่ได้พบคดีที่นั่นนะคะ
ยังไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดนะคะแต่ว่ายังอยู่การขยายผลต่อไปค่ะซึ่งนี่ไม่ใช่การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแต่ว่าเป็นความร่วมมือของตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลนะคะตามขั้นตอนคาดว่าจะควบคุมตัวแป้งนาโหนดกลับมาถึงไทยวันอังคารที่ 4 มิถุนายนนี้พอกลับมาแล้วจะควบคุมตัวไปยังเรือนจำความมั่นคงสูงและขยายผลไปยังคนที่ช่วยพาหลบหนีค่ะ การรับตัวนายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโหนดผู้ต้องขังที่หลบหนีจะใช้เครื่องบินแอร์บัสกองทัพอากาศไทยค่ะซึ่งทางการอินโดนีเซียให้ไปรับได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้แต่ว่าต้องประสานเส้นทางการบินกับประเทศระหว่างทางดังนั้นจึงกำหนดวันรับตัวกลับเป็นวันอังคารที่ 4 มิถุนายน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
ในทางปฏิบัตินั้น เราจะควบคุมในท้องที่
พลตำรวจโทประจวบวงสุขรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เดินทางไปด้วยจะทำงานกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอินโดนีเซีย
ที่เกิดเหตุ เพราะว่า เวลาตัวไปศาลฝากขัง จะง่าย แต่ในปัจจุบันเนี่ย เรามีทางออนไลน์
เรื่องเอกสารรับตัวนายช็วลิตค่ะ
ก จะมีความสะดวกขึ้นนะครับ
เพราะว่าทางการอินโดนีเซียต้องทำเอกสารเนรเทศ
คือ
จากกรณีเข้าเมืองไม่ถูกต้องและไทยมีกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 ดังนั้นตั้งแต่เริ่มพบตัวนายชวลิตก็จะมีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ทุกขั้นตอนค่ะ
แล้วถ้ามาถึงไทยแล้วนะคะพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหาในคดีที่ยังสอบสวนอยู่ตามหมายจับในจังหวัดพัทลุง3หมายด้วยกันและหมายจับในจังหวัดนครศรีธรรมราชอีก1หมายเป็นคดีพยายามฆ่าหนีการคุมขังอาวุธปืนและต่อสู้เจ้าพนักงานนะคะจากนั้นจะนำตัวเข้าเรือนจำทันทีมองเอาไว้2แห่งค่ะคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพกับเรือนจำกลางบางขวางที่มีความมั่นคงสูงตามคดีที่ถูกตัดสินถึงที่สุดนั้นให้จำคุกตลอดชีวิตฐานความผิดปล้นทรัพย์เรื่องความขัดแย้งยาเสพติดโดยไม่ส่งตัวไปเรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราชยืนยันว่ารัฐบาลจะคุ้มครองป้องกันไม่ให้แป้งเสียชีวิตแน่นอนตามข้อกังวลว่าอาจจะถูกฆ่าตัดตอนค่ะ
ในทางปฏิบัตินั้น เราจะควบคุมในท้องที่ ที่เกิดเหตุ เพราะว่าเวลาตัวไปศาลฝากขังจะง่าย แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีทางออนไลน์ ก็จะมีความสะดวกขึ้นนะครับ
ขยายความตรงนี้หมายความว่าวันแรก
คือก็เราก็ขังในกรุงเทพได้ ก็ถ้าถึงเวลาฝากขัง ถ้าศาลต้องการให้เอาตัวไปก็เราก็เพียงเอาตัวไป แต่ว่าส่วนใหญ่จะประสานกับศาลว่าจะขอฝากขังทางออนไลน์ คือให้ปรากฏตัวให้ศาลเห็น
พันตำรวจเอกทวีบอกว่าตอนนี้ยังไม่พบข้อมูลว่าแป้งนาโหนดก่อคดีในอินโดนีเซียนะคะจึงไม่ต้องถูกดำเนินคดีที่นั่นดังนั้นไม่ใช่การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนค่ะแต่เป็นความร่วมมือของตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าแป้งนาโหนดเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติพันตำรวจเอกทวีก็บอกว่ายังไม่พบประเด็นนี้แต่ถ้าการสอบสวนพบว่ามีมูลความจริงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายและอาจจะส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่อินโดนีเซียด้วย การสอบสวนเส้นทางการหลบหนีทางทะเลขบวนการช่วยเหลือการให้ที่พักพิงทั้งในไทยและอินโดนีเซียนะคะประเด็นนี้พลตำรวจโทประจวบบอกว่าจะสอบสวนทั้งหมดรวมทั้งประเด็นตำรวจหญิงนายหนึ่งที่เป็นญาติของนายแป้งซึ่งมีความใกล้ชิดกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ด้วยค่ะ